อะไร อะไรท่า เมื่อกี้ท่าอะไรครับลูก ฮะ <laughs> ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะ
หาวง่วง
วันนี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สิบ
เหรอ
มากกว่าหนึ่งครั้ง
จริงเหรอ พี่ธี พี่ธีต้องทานข้าวเยอะๆนะลูก
ครับ
เดี๋ยวจะไม่แข็งแรงนะ
ครับ เดี๋ยวจะทานมาม่าเยอะๆวันอย่างน้อยวันละห้าห่อ
อุ๊ย ไม่ได้
ก็บอกว่าทานข้าวเยอะๆ
<laughs>
ไม่ถือว่าไม่ข้าวเย็นได้
เหรอ
ง่วง
จับมือหน่อย
ง่วง
โอ้มือจับแมสอยู่ <laughs> มือจับแมส <laughs> นี่ไปทางนี้ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นนะ <laughs> คือ
ง่วง
คือว่าตอนนี้ ตอนนี้ถามว่า คือตอนนี้ตื่นหรือยังครับ
ยังไม่ได้ล้างหน้า
ตื่นได้ยังอ่ะ
เดือดร้อน
เหรอโอ้ไป <laughs> เช้าเช้าก็อย่างนี้แหละค่ะทุกคน
ตื่นเช้า
ตื่นเช้าตื่นกี่โมงคะ
อ๋อ เจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงกว่า เออ แล้วที่กรุงเทพตื่นเจ็ดโมงนี้เขาเรียกว่าสายไหม
สายมาก
<laughs> สายมาก มันมีชอบดอกนี้จังเลยอะที เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นริมข้างทางแต่เขาเอาดอกนี้มาลงอะ แต่ว่าตอนนี้ไปลงที่บ้านแล้วนะ แอบอันนี้ด้วยก็ ไปเดินก่อนนำหน้า เดินตามเขาบอกว่า ผู้ใหญ่เดินตาม แมวไม่กัด เนี่ยค่ะทุกคน คือน้อยมากที่เราจะได้แบบว่าไปยูเทิร์นเนาะ นอกจากว่าเช้ามากเราถึงจะแบบไปด้วยรถเราเองไม่ต้องเดินข้ามสะพาน
อ่าไม่นะสภา
ใช่ไหม ทำไมจ๊ะ
ไม่
เนี่ย <laughs> มาช่วย เหมือนเดิม
โอ้
วิธี
หมดแล้ว
อะไรนะ ไหวเปล่า เดิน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 
โอ้ย
เดิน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  อาจจะยกตัวให้เหมือนเดิม โอ้ย แต่ว่า มันเหมือนมีอะไรในเนี้ยชุดเหรอ
อืม
ไม่ใช่เสื้อผ้าใช่ไหมลูก
หนังสือ
เนาะ เด็กนี่แบบ แบกที่เป็นกิโล
สาม
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
มากกว่าหนึ่งกิโล
มาก็หนึ่งกิโล มันมีว่ามันจะห้ากิโลแล้วมั้งสิบ สิบกิโลอ่ะ โอ้ โอเค เดิมค่ะทุกคน เนี่ย โตมาพี่ธีก็จะพอเวลาพี่ธีมาดูคลิปนี้พี่ธีว่า โอ้ เดินทุกวันเลย <laughs> เดินทุกวันเลยครับ
เดินทุกวันเลยค่ะ
<laughs>
ได้ลงสักที
อึบอึบ ไป โอ้ เหมือนออกกำลังกายแล้วเดิน เดินบันไดขึ้นลง เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน แม่ก็ต้องได้เดินไปด้วยอ่ะ ช่วงนี้ให้มาส่งทุกวันเลย ปิดคลิปดีกว่ามั้ยถึงนะ เอาไว้เจอกัน พี่คะมาปิดคลิปดีกว่า มาเร็ว
สวัสดีครับ ธีร์ channel ธีร์ Danesan สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บาย <laughs> ไปละ